สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ArrChannel Red Devil ครับเพื่อนๆ Red Devil Red Devil คิดอะไรไม่ออกบอกมาม่ากึ่งสำเร็จรูปต้มยำทำได้ทุกอย่างเพื่อนๆพี่ๆซื้อมากินร้านแถวบ้านนะครับโอ้โหมาม่ากึ่งสำเร็จรูปต้มยำทำได้ทุกอย่าง ใส่เครื่องเข้าไปเยอะๆเพื่อนๆพี่ๆมาม่าแห้งใส่เครื่องต้มยำอร่อยมาก มีหมูด้งหมูเด้งมีอือกล้วย มีลูกชนลูกชิ้นมีหมูส่งหมูสับนะครับคิดอะไรไม่ออกมาม่าต้มยำมาม่ากึ่งสำเร็จรูปต้มยำเพื่อนๆพี่ๆอาหารหลักของประเทศไทยเพื่อนๆพี่ๆ นี่ ซื้อจากร้านแถวบ้านครับ ฟินๆเลยวันนี้ ชอบกันทุกเพศทุกวัยเพื่อนๆพี่ๆมาม่ารับประกันได้แน่นอน อยู่กับคนไทยมาโอ้โห ตั้งแต่เกิดเพื่อนๆพี่ๆ อยู่มา 40-50 ปีตั้งแต่เกิดครับ มีหลายยี่ห้อมากๆเพื่อนๆพี่ๆ คิดอะไรไม่ออก บอกมาม่ากึ่งสำเร็จรูป ใส่เครื่องเข้าไปเยอะๆหมูส่งหมูสับลูกชงลูกชิ้นหมูด้งหมูเด้งเครื่องดงเครื่องในใส่ไก่ใส่เนื้อใส่อะไรใส่ได้หมดนะครับ ท็อปปิ้งโรยหน้าเข้าไปเลยเพื่อนๆพี่ๆมาม่าเพื่อนๆพี่ๆ แล้วล่ะ ร้านค้าให้น้ำซุปมาด้วย1ถุง มาเพื่อนๆพี่ๆกินกันครับมาม่ากึ่งสำเร็จรูป ทำอะไรมากกว่าที่คิด ใส่เฉพาะเครื่องมาม่าก็อร่อยแล้วเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องอะไรมากมาย ครับเส้นเหนียวนุ่มเพื่อนๆพี่ๆ อร่อยมากๆ ใส่มาเครื่องแน่นๆครับใส่มาเครื่องแน่นๆเครื่องนงเครื่องใน มีหมูชิ้นเอยมีหมูสับเอย ลูกชิ้นปลาแผ่นเกี๊ยว อือกงอือกล้วยมีครบเพื่อนๆพี่ๆ ตับชิ้นใหญ่ๆครับ ลงน้ำซุปนิดนึง เติมน้ำซุปลงในมาม่านิดนึงขลุกขลิกขลุกขลิกอร่อยมาก เป็นมาม่าแห้งแบบขลุกขลิกเพื่อนๆพี่ๆ ถึงเครื่องต้มยำเลยครับ ถูกใจถูกปากรสชาติคนไทย หมูชิ้นใหญ่ๆครับ อือกล้วย แผ่นเกี๊ยว ท็อปปิ้งเครื่องคงเครื่องเคียงแล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะไปใส่เลยนะครับ ขอแค่เส้นมาม่าแล้วก็เครื่องของมาม่าต้มยงต้มยำอร่อยแล้ว ลูกชิ้นครับ ซดน้ำร้อนๆใสๆเค็งๆเลย น้ำร้อนๆใสๆเค็งๆ ใครสะดวกก็ซื้อมาทำเองที่บ้านได้เลยครับ ซื้อวัตถุดิบซื้อ ingredient มาจากห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยหมูเหมือเอยไก่เกยเอยหมูเห็ดเป็ดไก่ลูกชงลูกชิ้นหมูส่งหมูสับหมูเด้ง ช่วงนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับหงแดงนะเพื่อนๆพี่ๆหงแดงลิเวอร์พูลนะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ สมัยที่ 20 นะเพื่อนๆพี่ๆแสดงความยินดีด้วยนะครับ จากใจเด็กผีครับ มากินกันต่อเพื่อนๆพี่ๆ แล้ววันพฤหัสนี้นะครับ เรามาลุ้นผีแดงเรานะเพื่อนๆพี่ๆ ผีแดงเราจะเล่นยูโรปาครับ ออกไปเยือนบิลเบาครับ ผีแดงเราออกไปเยือนบิลเบาก่อนนัดแรกเพื่อนๆพี่ๆ เหย้าเยือนนะครับ ยูโรปานะครับ ถ้วยนี้เราต้องเอาให้ได้นะเพื่อนๆพี่ๆ สู้ให้สุดๆ เพื่อนๆพี่ๆ สู้สุดใจครับ เด็กผีทุกหมู่เหล่าต้องส่งใจเชียร์ทีมรักนะเพื่อนๆพี่ๆ ยูโรปาครับ ขึ้นทางด่วนครับ จะเป็นทางด่วนของเราเพื่อจะไปถ้วยใหญ่นะครับ แชมเปี้ยนลีกนะเพื่อนๆพี่ๆ ฤดูกาลหน้านะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มยำแห้งอร่อยมาก เครื่องเคียงมาแน่นๆ ร้านนี้แถวบ้านอร่อยอยู่แล้ว บีบมะนาวสดๆ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย ใส่เครื่องต้มยำก็อร่อยจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วเพื่อนๆพี่ๆ อ่ะ ฝากด้วย ฝากด้วย กินข้าวกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วย ใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ